โอเคนะครับ เราอยู่กันในเกมชื่อว่า Start Survey นะครับ หรือว่าทำแบบทดสอบนะครับ อ้าว ทำไมผมถึงไปนอนอยู่บนเตียงวะ แล้วผมนั่งอยู่บนคอมคืออะไรวะเนี่ย อ่ะ แล้วกดเย็ดเลยแล้วกัน ก็ขอบคุณนะครับ คลิปให้แล้ว สร้างบ้านไปแล้วนะฮะ ก็ขอโทษนะครับ อาจจะมีเสียงคนสร้างบ้านแทรกเข้ามานะ คือข้างบ้านที่เขาก่อสร้างอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ คุณมีวันที่สดใสไหม อ่า ใช่ใช่ใช่นะฮะ แต่คือตัวผมมันหลับอยู่ แล้วคือผมมาทำแบบทดสอบตรงนี้ได้ไง เออคุณมีแบบว่าสิ่งที่ค้างคาใจไหม ก็ไม่แหละ มั้ง อ่า มองไปรอบๆสักพักหนึ่ง อ๋อ ดูกระจกได้ แต่ตัวเราก็ยังหลับอยู่ อ่ะ คุณแบบว่ามีอะไรเกี่ยวกับ surrounding ไหมฮะ ก็ไม่มีนะ มองรอบๆก็ไม่มีอะไร อ่า คุณเคยรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ในห้องของคุณไหม ก็มีอ่ะ อันเนี้ย เนี่ย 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 เนี่ยก็มีอยู่เนี่ย อันเนี้ย ก็ใช่ ก็ใช่ กดได้นะฮะ คุณรู้ไหมว่าคุณอยู่ที่ไหน ก็ ก็น่าจะอยู่ที่บ้านนะ แล้วไงต่อ แล้วคุณเคยเป็นแบบว่า panic attack ไหม คือแบบว่าคุณ panic ไหมล่ะ ก็จะ ก็คือจะเริ่มแล้ว แต่คือก็ไม่อะ คุณเคยหาคำตอบกับตัวเองไหม ไม่อะ คุณ คุณเชื่อในพระเจ้าไหม อ่ะ ฉันเชื่อ คุณกลัวความมืดไหม ไม่ อ่า คุณได้ตอบคำถามเกินไปหรือเปล่า ก็ไม่นะ ฮะ แล้วผ้าม่านล่ะ ก็ดูแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย คุณเคยรู้สึกว่า อ่า ความฝันมันเหมือนจริงไหม ก็ใช่ มันก็มีบางครั้งอะนะ คุณรู้สึกแปลกๆไหมในห้องของคุณ อ่า ไม่อะ ถ้าเกิดว่าไฟดับคุณจะกลัวไหม ตอนนี้คือมันมีไฟเหรอวะ ก็ไม่อะ มันปิดไฟอยู่ โอเค มีคนเข้ามา คุณเคยคิดไหมว่าคุณจะตาย ไม่ แต่คือประตูห้องเปิดแล้ว เออว่าแต่คุณได้ทำกะว่าแต่คุณได้ทำความสะอาดเด็กหรือยัง No อะไหนวะ Open the folder อ่ะ You are from Thailand เฮ้ย ถูกต้อง โอเค ใช่ คุณมี Internet Access ไหม ใช่ ฉันมี คุณมีแบบว่า สิ่งที่ขัดขวางไหม ใช่ก็มีแหละ เออ ทำไมกูเริ่มกลัวแล้ววะ ถ้าเกิดว่าคุณหายตัวไปมันจะมีใครมาช่วยคุณไหม ก็คงมีแหละ คุณอยู่คนเดียวไหม ก็ไม่นะ มีตัวเราอีกคนนึงนอนอยู่ แล้วคุณจะตอบคำถามต่อไปไหม เอาก็โอเคนะ เกมเงียบๆนะครับ ผมก็ชอบ อ่า คุณเคยรู้สึกไหมว่า คุณอยากทำอะไรที่มันแย่ เออ แต่ว่าคุณกรีดร้องมันจะมีใครบางคนได้ยินไหม อ่า ก็มีตัวเรานอนอยู่ ก็น่าจะได้ยิน คุณกลัวกับการโดนปืนยิงไหม ไม่อะ เพราะไม่เคยโดนอะไรไม่กลัว คุณรู้ไหมว่ามีคนยืนอยู่ข้างหลังคุณ เฮ้ย คุย ตกใจ ไอ้บ้า คุณอยู่คนเดียวไหม ไม่ ตกใจหมดเลย ไม่ไม่ได้ยืนอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหน้า โอ้ relax นะฮะ โหแม่ง อ่า relax กินน้ำ กินน้ำ อ่า คุณรู้สึก relax ยัง ใช่ relax แล้ว อ่ะ คุณ คุณ เออ คุณรู้สึกไหมว่าอันนี้มันเป็นความจริงหรือมันไม่ใช่ความจริง อ่า แล้วเป็นแค่เครื่องจักร ใช่ มึงถูกสร้างขึ้นมาใน Roblox Studio เว้ย คุณได้ร้องไห้ด้วย เออ เมื่อวานหรือเปล่า ไม่นะ โอ้ no jump scare นี่คุณเห็นคนที่ยืนอยู่ด้านนอกไหม ไม่ มีใครบางคนที่คุณรู้สึกไหมว่ามีคนกำลังมองคุณอยู่ในบ้าน คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นใคร ใช่ รู้ดิ คุณว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ ไม่รู้ คุณเคยได้ยินเสียงที่แบบว่าแปลกๆหรือว่าแบบคุณคุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับที่ที่คุณไม่สามารถอธิบายได้ที่ที่อยู่ในบ้านคุณตอนกลางคืนไหมไม่เคยอ่ะอันนี้อันนี้แปลไม่ออกนะผมกดโนไปก่อนหืมหืมหืมอ่ะมันก็น่ากลัวอยู่นะครับผมเออเฮ้ย kin ใช่ชื่อว่า kin มาถ้าเกิดว่าฉันถามนายกับอ่ะคำถามนายจะตอบมันไหมใช่จะตอบมันมีกี่คำถามวะเนี่ยกูเบื่อเนี่ยอ่ะถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่พวกที่แบบว่าเป็นโรคหัวใจวายคุณจะช็อกไหมก็คงช็อกแหละคุณอยากรู้ความจริงไหมใช่อยากรู้ความจริงให้คุณดูรอบๆตัวคุณ What the fuck มันไม่ใช่ความจริงนะมันเป็นแค่ฮะฉันแค่พยายามจะช่วยคุณอ่าว่าว่าคุณทำอะไรไปแล้วฮะ What the fuck ฉันจะส่งคุณไปในที่ที่อิสระ What the heck คืออะไรโอ้ <laughs> ทุกคนก็ <laughs> เฮ้ยมันทำผมกลัวเนี่ยนะครับก็ขอบคุณมากที่มาดูนะฮะถึงผมอาจจะแปลมั่วๆหน่อยแต่ก็เป็นเกมแบบที่มันถามคำถามกับเรานะฮะแล้วก็มีการทำเสียงแบบก๊อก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 ให้เราไปไปเช็คประตูนะเฮ้ยมันทำน่ากลัวจริงอ่ะคือตอนแรกแบบผมถึงต้องคำว่าแบบไปไปหานะว่าเกมนี้มันแบบของจริงไหมวะไอ้บ้าคือมันแบบระทึกอะมัน terrify มากฮะก็ครับเจอกันคลิปหน้าผมนะบ๊ายบายครับผมขอบคุณมากครับ